เอาละครับกลับมาในช่วงนี้นะครับมาลุ้นผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งกันนะครับ
เรียกว่าลุ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศและพร้อมกับพวกเขาเหล่านี้ครับ5คนสุดท้ายจาก The Star คนฟ้าคว้าดาว
และแน่นอนนะครับตอนนี้ต้องขอเชิญ Scorekeeper
โอ้โหโอ้โหโอ้โหวิกแดนซ์ นี่เพิ่งรู้จักเตียงแล้วเปล่าจ๊ะ
<laughs> ชุดสวยนะ
ชุดสวยชุดสวย สีเดียวกับจีวรเลย
<laughs> เดี๋ยวโดน เอาละครับ คุณผู้ชมครับผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งเราคิดเป็น 10% และ 90% มาจากคุณผู้ชมที่โหวตมาทาง SMS และดอกจัน 4998 และตอนนี้ ผลคะแนนจาก100เสียงในห้องส่ง อยู่ในมือผมแล้วครับ ผมจะประกาศรายชื่อของผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งมากที่สุดไปยังผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดนะครับและคนแรกนะครับที่ได้ไปมากที่สุด ได้ไปถึง32คะแนน และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ ฤทธิ์ครับ
จากพัฒนาการที่เห็นขึ้นได้อย่างชัดเจนครับทำให้เขาได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่ง
คุณครับอีกแล้วครับท่าน
อะไรครับคุณ
อันดับที่2มีด้วยกันอยู่2คน ได้ไปคนละ28คะแนนครับ
โอ้
ไออันดับ 4 5 จะเหลือเท่าไหร่ล่ะ <laughs> อันดับที่2ได้เท่ากัน2คน คือ28คะแนนและเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ กันและเซนครับ
ตัวพ่อและหนุ่มเหนือวัยละอ่อนครับได้ไปคนละ28คะแนน
มาที่อันดับที่4เลยนะครับ จะบอกว่ามี1คนนะครับได้ไป10คะแนน และอีก1คนได้ไป2คะแนนซึ่ง เป็นคะแนนที่น้อยที่สุดจาก100เสียงในห้องส่งในวันนี้ชื่อที่ผมจะประกาศ คือรายชื่อของผู้ที่ได้10คะแนนมาเป็นอันดับที่4และเขาก็คือ ขอแสดงความยินดีครับ เครับ นั่นหมายความว่าวันนี้นะครับโตโน่คือผู้ที่ได้คะแนนจาก100เสียงในห้องส่งน้อยที่สุดคือ2คะแนนนะครับ
ครับผมอย่างไรก็ตามครับคะแนนจาก100เสียงในห้องส่งคิดเป็น 10% ของคะแนนทั้งหมดนะครับเรายังเปิดรับคะแนนจากท่านผู้ชมคนไทยทั้งประเทศอยู่นะครับจนถึงวันพรุ่งนี้เวลา 6 โมงเย็นทั้งทาง SMS หมายเลข 4242899 และหมายเลขดอกจัน 4998 นะครับผมใครจะได้ไปต่อเป็น 4 คนสุดท้ายบนเวทีแห่งนี้คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับผม
ครับผมเพื่อเป็นข้อมูลให้คุณได้ตัดสินใจนะครับเราไปทบทวนผลงานของพวกเขาวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ เอาละครับ ตอนนี้เดี๋ยวว่า เราลากันเลยดีกว่า
เราลากันเลยครับช่วงนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้6 โมงเย็นเรายังเปิดรับคะแนนจนถึง6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้นะครับอยากให้ใครได้ไปต่อรีบโหวตกันเข้ามาครับ
นะครับพรุ่งนี้จะเหลือ 4 คนสุดท้ายบนเวที The Star เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไว้วางใจรักใครเชียร์ใครวันนี้ต้องขอบคุณพี่ทั้ง3ท่านนะครับพี่โจ้พี่หมาพี่เพชรครับ
ขอขอบคุณวงฟิวเจอร์ท่านผู้ชมในห้องส่งท่านผู้ชมทั่วประเทศรวมทั้ง100เสียงในห้องส่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่สมศักดิ์สราชนด้วยครับ
ขอบคุณมากครับเอาล่ะเวลาหมดลงแล้วครับเราต้องลากันไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
3 ทุ่มครึ่งเจอกันสวัสดีจ้า
ขอขอบคุณ Clean and Clear Acne Kit ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดผลิตภัณฑ์ Rejoice แลคตาซอย Extra 300 Toyota Yaris ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อมและเครื่องดื่มโค้ก
และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม